สำหรับ Voice News เวลา 15 นาฬิกานะคะ เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่ถนนพหลโยธิน บริเวณอนุสรณ์สถานดอนเมืองนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำที่ล้นจากคลองรังสิตอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำที่ถนนพหลโยธิน บริเวณอนุสรณ์สถานดอนเมือง เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ตำรวจในพื้นที่จึงเร่งระบายรถออกเส้นทางอื่นแล้วค่ะ เพื่อเลี่ยงเหตุน้ำท่วม ติดตามการรายงานสดจากคุณวีรนันท์กันหาค่ะ คุณวีรนันท์กันหาคะ
คุณปองขวัญครับ ตอนนี้ทีมข่าว Voice TV ยังคงปักหลักอยู่บริเวณถนนพหลโยธินฝั่งขาออกนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าสนามกีฬาของกองทัพอากาศครับ ระดับน้ำบริเวณนี้ถ้าเทียบกับเมื่อเช้าจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวกล้องจะถ่ายภาพให้เห็นบริเวณฟุตบาท ข่าวของเรามาเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะครับ บริเวณนี้ยังไม่มีน้ำท่วมขังเลยนะครับ มีเฉพาะบริเวณพื้นผิวการจราจรเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าผ่านไปเวลาตอนนี้ประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ผ่านไปประมาณสัก 14-15 ชั่วโมงนี้ ระดับน้ำจะเห็นได้ว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณพื้นผิวถนน เมื่อช่วงเที่ยงนั้นสามารถสัญจรได้2ช่องทางนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นเหลือเพียงช่องทางเดียวแล้วนะครับ แล้วก็ระดับน้ำดูเหมือนว่าจะมีทีท่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รถที่สามารถสัญจรได้บริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะลอดเข้าไปทางยูเทิร์นใต้สะพาน แล้วก็เข้าไปที่แยกลำลูกกา ส่วนรถขนาดเล็กนั้นจะต้องใช้สะพานกลับรถบริเวณนี้ เพื่อที่จะไปกลับตรงถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็เข้าไปที่แยกลำลูกกานะครับเราได้ไปพูดคุยกับตำรวจจราจรครับ สอบถามถึงเส้นทางที่จะใช้บริเวณนี้ เราลองไปชมภาพในช่วงสักครู่ที่ผ่านมานี่เองครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาเมื่อประมาณ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปที่ลำลูกกา หากเป็นรถขนาดเล็กทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนั้น แนะนำให้เบี่ยงเข้าที่สนามกีฬากองทัพอากาศนะครับ คือหมายถึงว่าถ้าลงมาจากสะพานกลับรถแล้วต้องเลี้ยวซ้ายเข้าสนามกีฬา แล้วก็ไปออกทางด้านหลังนะครับ ระดับน้ำบริเวณแยกลำลูกกานั้นค่อนข้างที่จะสูง มีเพียงรถขนาดใหญ่ อย่างเช่นรถโฟร์วีลหรือว่ารถบรรทุก ที่จะสามารถสัญจรไปบริเวณนั้นได้เท่านั้นนะครับ ขณะที่บางจุดก็มีรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่จอดเสียอยู่ เนื่องจากว่าฝ่ากระแสน้ำที่ค่อนข้างจะสูง ประกอบกับสะพานกลับรถบริเวณนี้ มีรถของประชาชนนำไปจอดหนีน้ำจำนวนมากบริเวณ 1 ช่องทางนะครับทำให้การจราจรบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะติดขัดเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงตำรวจจราจรแนะนำเส้นทางบริเวณนี้กันครับ
ตอนนี้คือรถเล็กอะรถเล็กเราก็จะให้เข้าสนามกีฬานะฮะแล้วจะไปออกอีกประตูนึงจะออกถนนลำลูกกาแล้วก็วิ่งไปเรื่อยจะเป็นถนนวงแหวนถนนกาญจนาภิเษก
ครับไปไหนได้บ้างครับเส้นนี้
ถนนกาญจนาภิเษกนี่จะออกไป มันเลียบนอกไปชลบุรีระยองอะไรไปทั้งทุกที่เลยทั้งนครนายกอะไรไปได้หมดเลยฮะ
ครับอย่างในลำลูกกาเองแล้วตอนนี้นี่ระดับน้ำสูงขนาดไหนแล้วครับ
ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆตามคลองนะฮะกำลังขึ้นเรื่อยๆ
ครับแต่สาเหตุที่ให้เข้าทางสนามกีฬากองทัพอากาศนี่เนื่องจากอะไรฮะ
เนื่องจากว่าน้ำมีปริมาณสูงฮะรถใหญ่ยังไปได้ปกติแต่ว่ารถเล็กเรามันมีหลายคันแล้วที่ว่าเครื่องดับฮะ
ครับ
ก็เลยให้เลี้ยวเข้าสนามกีฬาแล้วออกอีกประตูหนึ่ง
ครับดูเหมือนว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกให้ประชาชนยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็เกณฑ์กันมาเกือบทั้งโรงพักเลยครับก็มาช่วยๆกัน
ครับมีป้ายจราจรแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
ตอนนี้กำลังทำครับตอนนี้กำลังสั่งทำอยู่ครับตอนนี้ เพราะว่าเกี่ยวกับเส้นทางว่าให้ยังไงให้สะดวกที่สุดกับประชาชนนะ
ครับ ด้านหลังผมนี้นะครับก็คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าสนามกีฬากองทัพอากาศหรือว่าสนามกีฬาภูปะเตมีนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ใช้เบี่ยงเพื่อให้รถขนาดเล็กนั้นเข้าไปด้านในแล้วก็ออกทางด้านหลังครับเนื่องจากบริเวณแยกลำลูกการะดับน้ำค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการแนะนำว่าถ้าไปเส้นทางนี้จะสามารถออกบริเวณวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครได้เพื่อที่จะไปทางชลบุรีหรือว่าขึ้นทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับนอกจากนี้ยังมีการฝากย้ำเตือนจากกองทัพอากาศนะครับว่าประชาชนที่นำรถมาจอดบริเวณด้านในสนามกีฬากองทัพอากาศแห่งนี้ควรที่จะนำรถออกโดยด่วนนะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำภายในนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจทำให้รถของท่านเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ครับคุณปองขวัญ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวีรนันท์กันหารายงานจากบริเวณถนนพหลโยธินนะคะบริเวณอนุสรณ์สถานดอนเมืองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ย้ำแล้วค่ะว่าประชาชนที่ได้ฝากรถเอาไว้ใน สนามกีฬากองทัพอากาศนะคะก็ให้ไปนำรถออกมาได้แล้วค่ะเนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นขณะที่รถเล็กค่ะก็ไม่สามารถสัญจรในบริเวณนั้นได้แล้วนะคะจำเป็นจะต้องไปทางเบี่ยงนะคะเข้าไปในสนามกีฬากองทัพอากาศและออกทางด้านหลังค่ะ